Za MEN คืนพลังผิวชาร์จความมั่นใจเพื่อผิวผู้ชายเอเชียโดยเฉพาะ โดยคุณปาริชาติวีรเสถียรผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์แมสทีธุรกิจแมสทีบริษัทชิเซโดไทยแลนด์จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องสำอาง CA จัดงาน Za MEN Empowers Your Style ครั้งแรกกับผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายเอเชียโดยเฉพาะจาก CA Za MEN โดดเด่นด้วยประสิทธิภาพ Energy Capsule ให้ผิวสดชื่นมีชีวิตชีวา รู้สึกผิวเปี่ยมพลัง โดยภายในงานมีเซเลบหนุ่มหน้าใส4สไตล์ ตัวแทนผู้ชายทั้ง 4 สูตร ที่มาร่วมท้าพิสูจน์ผิวกับ Za MEN ได้แก่ เดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูล นักแสดงและพิธีกรชื่อดัง พุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ดีเจหนุ่มสุดฮอตโกวศินทร์อัศวนฤนาถนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์ฮอร์โมน และมิกซ์ณัฐพลเตียวไพบูลย์นักแข่งรถจาก PTT Performa Drift Team
เงี้ยบางทีเราเจอฝุ่นเจอสารเคมีบางทีผิวหน้าเราดูหมองคล้ำนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสดชื่น พอแบบล้างแล้วก็บำรุงด้วย moisture ของ CA แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสดชื่นมากขึ้น ผิวหน้าพร้อมทำงานมากขึ้น
พบกับ Za MEN ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายเอเชียโดยเฉพาะได้แล้ววันนี้ ที่เคาน์เตอร์ CA ทั่วประเทศ